เอาละครับวันนี้เราอยู่กับเกม Tom and Jerry Chse นะฮะวันนี้ผมจะมา ลองดูว่ามันเป็น อาถรรพ์จริงหรือเปล่านะฮะ กับ อาถรรพ์ หนูคาวบอย ผมเล่นทีไรแล้วแพ้ทุกทีหรือว่าผมเล่นกาก ก็ไม่รู้เหมือนกันนะวันนี้ผมพาเพื่อนมาด้วยคนหนึ่งนะ ก็แต้มความรู้ก็มีเท่านี้ ใช่ผมใช้กระโดด ก้าวกระโดดผลักอย่างเร็วใช่แค่นั้นนะฮะ เพราะผมคิดว่ามันโอเคสุดแล้ว หลังจากที่ผมลองเล่นเจอรี่คาร์บอยมาสักพักหนึ่งเนี่ย โคตร คือยังไงเอาไปเล่นทีไรมันก็แพ้อะ แพ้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  อันนี้ก็เลยลองมาดูสิว่าครั้งนี้เราจะแพ้กันหรือเปล่า โอเคมา เด่นสุดในรอบนี้คงจะเป็นเพื่อนผมนะฮะ สกินหนึ่งเดียวเลย
Welcome to Tom and Jerry Chase.
โอเคมาเกมมาแล้วนะฮะ มา จิ้มเครื่องก่อนเลยโอเค ไปหาอีกที
The cat is on site.
วิ ยา เห็นยา อียามายาไอเก็บก่อนเลย แมวอยู่ชั้นไหนวะ อุ้ยล่วงล่วงล่วงหนูล่วงหนูล่วงหนูล่วง ตอนนี้ทีมก็อตโต้เรา เอ้ยไม่ใช่ เรียกกันดีกว่า ผมจะเรียกเพื่อว่าทีม ทอโต้นะโอเคพอตามชื่อเขาเลย โอเคนะฮะตอนนี้เพื่อนเราก็อยู่แถวนั้นโอ้ เราได้มาแล้วนะฮะ โอเค ยา อุ้ย แปะ2 1โอเค
Move out and grab the cheese.
รอดนะฮะ อุ้ยเราอยู่แถวนี้นี่วะ โอเคอย่างแรกผมขอไปเก็บยาก่อนชอบ ยาโอเคเรียบร้อย ได้ยามาเป็นที่เรียบร้อย จะกระโดดถึงไหมเนี่ย อุ้ยโอ้ยช่างแม่ง เครียดไปเอาจากข้างบนเอาดีกว่า เจอแล้ว อันหนึ่ง ไปทางไหนดีวะ จืบแปะ แปะโอเค วางกระบองเพชรกันไว้ก่อนเลย ระวางแล้วก็เหยียบเองยอดเยี่ยมเลย ดันชีสกันขณะนี้ เฮ้ย ทีมตัดโต้เรานะฮะทำการ ละวิ่งหนีแมวอยู่นะฮะ
Retreat! Save your strength!
แมวจะมาหาเราหรือเปล่านั้น ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจ แต่เพื่อความปลอดภัยมันมาซะแล้ว
A teammate has pushed a wedge of cheese through.
เรียบร้อยจำอ้าว จำอ้าวจำอ้าวอุ้ยเกือบอะไรเกือบไปอุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยดื่มยาก่อน ดื่มยาการตายก่อนจำดิ เอามาดิ แมวงั่ง แมวโง่ ไอแมวง่าเว้ย มากูมีระเบิดฝากด้วย ไปแล้ว โอ้โหเดินตัวเองด้วยเว้ย แย่แย่แย่ไม่ดีแล้วไม่ดีกินก่อน บอกกินโอ้ กินก่อนสักนิด งามโอเค ดื่มยาเพิ่ม พลัง กินแล้วมีพลังอ่ะ <laughs> ใครต่อได้บอกผมทีผมไม่รู้ ดันชีสต่อไป เหมือนตอนนี้จะรอดนะเนี่ย ปกติไม่ค่อยรอด วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา เรียบร้อย จำดิจำอ้าวเลยเพื่อน อุ้ย กูแถมของให้หน่อย ตัวมึงต้องเจอ เอ้ย รอดเว้ยไอ้หนู นี่อีกทีหนึ่งไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยว วางของก่อน โอเค เฮ้ย อุ้ยแมวแมวแมวเรียบร้อย เหยียบไปอีกนะฮะ
Pushed a wedge of cheese through.
Help me!
เอาใช่ไหมแล้วเพื่อนโดนจับ
A teammate has been tied to a rocket.
เฮ้ยเดี๋ยวนะไอตัวนั้น อ๋อเพื่อนดันไปหมดแล้ว เพื่อนไปช่วยเขาหน่อย ผมจะไปดันชีส
Help me!
A teammate has been rescued from a rocket.
เออขึ้นมาได้แล้ว
Has appeared.
เอ้า บักตูด ไม่รู้วิ่งก่อน มีระเบิดอยู่ในมือไม่รู้จะทำอะไรดี วางเอาไว้แล้วก็กระโดดขึ้นที่สูงทันใด เรียบร้อย หยิบ เผื่อกันไว้ก่อน เรียบร้อย อันหนึ่ง เออ เรียบร้อย เรียบร้อย เหลี่ยม เออ เอ้ย เดี๋ยวนี้เล่นเหลี่ยม แน่ จูคิง เฮ้ย เดี๋ยวนี้เล่นเหลี่ยม มีระเบิดอีกไหม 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 หยิบยามึนงงไปก่อนละกัน สวัสดีครับ คุณแมว ไอแมวงั่ง อู้ย ไม่ได้การ ไม่ได้การ เปิดดนตรีกลางวงล้อม ไอแมวโง่เง่าเอาวางเข้าไป ขอให้โชคดีมีชัย โชคชัยมีฟาร์ม มีฟาร์ม What the fuck อะไรครับเนี่ย เปิดดูดิ ยาอะไรบ้าง โอ้ ยาไกลอย่างเดียว โอเคมา ยังได้อยู่ จบเกมนะฮะ โอเค เราชนะนะฮะ ผมออกไปแล้วนะ โอเคนะฮะ ก็เป็นครั้งแรกที่ชนะเรียบร้อยนะฮะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ